มากนะ คนชอบเขาเยอะมากๆเลย แล้วเราก็ไปปีนผาค่ะ งงปะใช่ในดิสนีย์แลนด์มีปีนผาที่เซี่ยงไฮ้มีเราปีนจริงจังอะแบบมีเชือกรัดเอวอะไม่เชิงปีนผาเขาเรียกว่าอะไร trailing เหรอ เป็นการเดิน trail อะซึ่งแบบคนชอบอะไรสไตล์เดินเดิน trail trail ป่าๆก็อาจจะชอบนะคะ แต่มีเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ขอบนี้ ก็คือ Soarin' ค่ะโอนชอบเล่นเป็นเครื่องสุดท้าย เพราะมันได้ feel แบบปิดวันดีอะแล้วมันก็เป็นการเหาะเหินเดินอากาศแล้ววกกลับมาในที่ที่เราอยู่นะมันสวยมากคิวยาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบริเวณนั้นก็จะมีcharacter rare ๆซ่อนอยู่นะคะ ลองไปเจอเขาดูแถวๆนั้น เท่านี้ก็น่าจะหมดวันแล้วก็ใช้วันจนเต็มแล้วนะคะ ถ้าซื้อ pass ทุกคนจะเหนื่อยน้อยลงประมาณแบบ 50%เลย เดินวกกลับมาแถวๆบริเวณนี้เพื่อช้อปปิ้งได้ของซื้อของกินอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็น่ารักมากๆ มีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่นั่งรอดูพลุได้อยู่แถวๆตรงนี้นะคะ แบบที่นั่งเยอะมากๆ สามารถเข้าไปรอได้ พอใกล้ถึงเวลาดูพลุทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อ pass ก็ไปออกันบริเวณแถวๆนี้ได้เลยนะคะพลุเขาจะจุดบริเวณนี้ บอกเคล็ดลับนิดนึงสำหรับคนที่อยากดูพลุแต่ว่าขี้เกียจซื้อตั๋วหลายใบสมมติว่าซื้อตั๋ววันหนึ่งอยากเล่นเครื่องเล่นทั้งหมดเอาให้หมดวันแล้วแบบตอนท้ายๆวันที่มันกำลังจะใกล้ๆพลุคนมันจะเล่นเครื่องเล่นน้อยใช่ปะก็ไปเล่นเครื่องเล่นให้หมดแล้วมีเหลืออีกวันหนึ่งที่แวะเข้ามาดูพลุได้โดยที่ไม่ได้อยากซื้อตั๋วเข้า park เราสามารถซื้อตั๋วดูพลุแยกได้นะจ๊ะแต่จะได้ดูที่นี่ค่ะเพราะว่าดิสนีย์ทาวน์เนี่ยมันไม่ต้องมีตั๋วก็เข้าไปได้ใช่ไหมเข้าไปกินข้าวเข้าไปช้อปปิ้งได้ ตรงเนี้ยทุกคนเห็นน้ำตาเล็กๆนี้ป่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นระเบียงเว้ย แล้วมันสามารถซื้อขึ้นไปดูพลุได้แล้วเห็นพลุชัดมาก ชอบยิ่งกว่าดูบนพื้นตรงข้างหน้าปราสาทเพราะมันไม่มีคนบังเราอะคือเราจะอยู่ข้างบน เราก็เห็นพลุชัดมากแล้วพลุของดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้มันไม่ได้แบบ storytelling อะไรดีมากมาย มันเอา vibe มันเอา feel แล้วมันก็ดูจากไกลๆก็สวยอะคือถ้าเห็นกราฟิกบนปราสาทชัดมันก็สวยแล้ว รู้สึกว่าดูตรงเนี้ย happy ไม่เบียดคน แล้วก็ไม่เสียตั๋วเข้า park แต่ว่าซื้อตั๋วแยกเพื่อที่จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ในเว็บจะเป็นแบบต้องเปิด drop down ลงมาเรื่อยๆ แล้วดูลึกนิดนึงมันจะมีขายอยู่นะ ยืนดูพลุสบายใจคนโคตรจะน้อยนะคะ เปิดให้เข้าก่อนประตูก่อนพลุเริ่มเนี่ยประตูจะเปิดประมาณ 30 นาทีก่อนหน้า สามารถไปรับตั๋วแบบเหมือนรับสิทธิ์นั้นนะเอาที่เราซื้อในมือถือไปยื่นตรง customer service ตรงข้างล่างได้นะคะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณโรงหนังที่อยู่สุดขอบของดิสนีย์ทาวน์นะทุกคน แล้วก็ขึ้นไประเบียงแล้วก็ยืนดูพลุฉ่ำๆเลย แต่ถ้าดูพลุปกติก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ไปยืนดูพลุเสร็จก็กลับบ้านจ้า เตือนพวกของที่ขายแบบคุณลุงคุณป้ายืนถือหูถือตุ๊กตา โอกาสเป็นของก๊อปสูงเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อไปซื้อใน shop shop อยู่ข้างหน้าแล้วเดินเข้าไปใน shop แล้วซื้อนะคะ ใครเดินตามใน shop ไม่ต้องไปสนใจเขาคือเราซื้อของเรา หรืออุ่นไม่แน่ใจว่าเขามีส่วนลดอะไรก็แล้วแต่ใครจะคุยก็ได้แต่อุ่นไม่สะดวกคุยเพราะว่ามันน่าเกลียดอะแบบว่าเป็นใครก็ไม่รู้เป็นคุณลุงคุณป้าเดินตามเราอยู่อย่างนั้น ซื้อกับ shop ดีกว่า